สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิษฐ์ครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักเรียนช่างตัดผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูวิธีการตัดทรงอันเดอร์คัตเปิดข้างนะครับด้วยฟันรองเบอร์สาม นะครับอันนี้เราตัดตามที่ลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าไม่ต้องการที่จะสั้นมากหรือว่าไม่ต้องการให้มันดูขาวจนเกินไปนะครับก็ใช้ฟันรองเบอร์สามในการขึ้นทรงนะครับเสร็จแล้วผมก็จะมาใช้หวีนะครับในการเก็บขอบผมด้านบนให้มันดูเชื่อมกันให้มันดูกลมกลืนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะทำให้ดู สั้นๆนะครับทำเฉพาะด้านซ้ายแล้วก็ตรงท้ายทอยนะครับส่วนด้านขวานะครับผมตัดเสร็จไปแล้วนะครับอันนี้ก็อยากจะ ทำให้ดูไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผม หลังจากที่ผมเก็บขอบผมด้านบนเสร็จนะครับผมก็จะ มาเก็บงานนะครับโดยการขอบนะครับเป็นกรอบเป็นทรงเวลาเราดูแล้วมันจะได้เป็นทรงนะครับตรงไหนที่มันดูด่างนะครับตรงจอที่มันดูหนาดูด่างดูไม่กลมกลืนนะครับผมก็จะไล่เก็บให้มันดูนวลให้มันดูกลมกลืนขึ้น นะครับ พอเรากันขอบนะครับมันก็จะดูเป็นทรงนะครับมันก็จะดูทำให้เราทำงานง่ายดูทรงได้ง่ายว่าตรงไหนที่มันยังไม่นวลยังไม่กลมกลืนนะครับเราก็ไล่เก็บนะครับให้มันดูกลมกลืน ท้ายทอยเราก็ไม่ได้ตัดอะไรมากนะครับ เราแค่ใช้ฟันรองเบอร์สามนะครับ ไถเสร็จแล้วเราก็เก็บขอบผมหรือว่าตีนผมนะครับ ให้มันเท่ากัน นะฮะ เป็นการเกลาผมจากด้านบนนะครับ ที่มันหวีลงมาแล้วมาเชื่อมกันกับ ฟันรองที่เราใช้ฟันรองเบอร์สามไถขึ้นไป ให้มันดูเชื่อมกัน ให้มันดูกลมกลืนนะครับ เวลาหวีแล้วให้มันกอดกัน ไม่ให้มันยาวล้นจนเกินไปนะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆแต่งนะครับ ให้มันดูนวลก็พอนะครับ ไม่ต้องสั้นมาก ไม่ต้อง อ่าเก็บอะไรมากมายนะครับ สำหรับทรงนี้ เพราะว่าเราตัดตามที่ลูกค้าต้องการ ตัดตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ สังเกตดูด้านข้างเวลาผมกันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะดูเป็นกรอบเป็นทรงนะครับ มันก็จะดูนวลดูกลมกลืนขึ้น ขอบผมนะครับ ถ้ามันจะดูหนานะครับ ดูไม่นวลเท่าไหร่ เราก็ใช้หวีเล็กนะครับ ในการมาลบขอบผมให้มันดูนวลขึ้นนะครับ ให้มันดูกลมกลืน ให้มันดูนวลขึ้น ไม่ดูหนาจนเกินไปนะครับ มันก็จะได้สวยงาม นะฮะ ตีนผมก็เหมือนกันนะครับ ใช้แบตเตอรี่สะบัดสะบัด แล้วก็เก็บงานให้มันดูเท่ากันนะครับ นะครับ ด้านบนนะครับ เราก็เล็มแค่ปลายผมนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับ เราเล็มปลายผมให้มันเท่ากัน แล้วก็ไล่ซอยบางให้มันดู นวลขึ้น ให้มันดูกลมกลืนนะครับ ไม่ให้มันดูหนาจนเกินไปแค่นั้นเอง ส่วนด้านหน้านะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้ต้องการเอาสั้นนะครับ ให้อยู่ประมาณคิ้วนะครับ ไม่สั้นเกินไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เราก็ตัดตามที่ลูกค้าสั่งตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ใช้ฟันปลานะครับในการไล่ให้มันบางลงนิดนึงนะครับ เวลาหวีแล้วไม่ไม่ไม่เป็นคลื่นหรือว่าไม่หนาจนเกินไปนะครับ นะครับ เป่าทำความสะอาดแล้วก็เช็คดูนะครับ ว่าตรงไหนที่มันยังไม่นวลหรือว่ายังไม่กลมกลืนเราจะได้เก็บงานนะครับ ก่อนที่เราจะจบงาน นะ ผมเองก็ชอบที่จะใช้แบตเตอรี่ในการคว่ำแล้วก็เกานะครับ ส่วนที่มันเด้งออกมา ส่วนที่มันกลางมันพองนะครับ ให้มันดูกลมกลืนนะครับ ตรงไหนที่มันอยู่ด่างนะครับ ใช้หวีใหญ่ในการไล่เก็บก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าเราใช้หวีเล็กก็อาจจะตกหวีนะครับเราก็มาแก้งานเสียเวลานะครับ อันนี้เราก็ใช้หวีใหญ่นะครับ มันจะได้ปลอดภัยนะครับ หวีเช็คดูนะครับ ตรงไหนที่มันยังดูยาวดูล้นออกมาไม่สวยนะครับ ก็ใช้แบตเตอรี่ในการเกาก็ได้ หรือว่าใช้กรรไกรซอยสั้นก็ได้นะครับ นะฮะตรงไหนที่มันยังดูหนาหรือว่ายังดูไม่กลมกลืนนะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆแต่งนะฮะ ยกขึ้นลอยๆแล้วก็ ค่อยๆเล็มปลายผมลงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเก็บ นะ ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนของแต่ละช่างนะครับ และที่สำคัญนะครับ น้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับ แบ่งปันให้คนอื่นได้ดูได้ชมกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่างดิษฐ์ด้วยนะครับ ท้ายทอยก็จะดูทุยดู slope ขึ้นนะครับ ดูกลมกลืนเวลาหวีแล้วไม่เป็นคลื่นนะครับ เป็นการเก็บงานนะครับ ก่อนที่เราจะจบงานนะครับ ตรงไหนที่ดูหนานะครับ ก็ไล่เก็บให้มันบางลง นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมแต่ละคลิปแต่ละส่งกันนะครับ มันก็ไม่ได้ยากหรือว่าง่ายจนเกินไปนะครับ ถ้าเรามีเทคนิคหรือถ้าเรามีพรสวรรค์หรือว่ามี ความเข้าใจในการทำงานนะครับ มันก็จะดูง่ายนะครับ นะฮะหลังที่ตัดเสร็จนะครับ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยก็จะดูประมาณนี้นะครับ ไม่ได้สั้นนะครับ เอาตามที่ลูกค้าต้องการ นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆก็แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ